ไอ้บอล เย้ สวยไหม ท้ายสวยไหม2 โล 3 โล นี่ครับทุกคนนะครับ ไซส์ประมาณ 2-3 โล โอเคฝากด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาถึงเขื่อนศรีแล้วนะครับ นี่มา ทุกคนเห็นไหมเอาเรือมานะเอาเรือมา วันนี้ก็มาอยู่แพพี่พศ นะครับไต่พศเขื่อนศรีนะพี่พศ
สวัสดีครับตอนเช้าครับ
มาเรียกพี่พศเราเรียกพี่พศเมื่อคืน คืออย่างนี้ทุกคนเอาเรือลงแล้วทีเนี้ยวิ่งไปตกปลาได้ปลาตัวหนึ่งใช่ไหมได้ปลามาตัวหนึ่งชะโดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เรือแตกทุกคนท้องเรือชนคลื่นแตกไม่หนำซ้ำไม่พอนะครับหางเรือชนตอ มีปัญหาแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วก็เรือลงน้ำเสร็จแล้วก็ ตอนเช้า เอ้ยไม่ใช่เมื่อคืน ปอนลงไปชาร์จแบตใช่ไหมปอนลงไปชาร์จแบตเรือแตกทุกคน
น้ำเต็มเรือ
น้ำเต็มเรือ ก็เลยเอาเทรลเลอร์มาดึงขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปเรือพี่พศแต่เมื่อวานอะได้ปลามาตัวหนึ่งชะโดนะครับหมายวันนี้ก็เป็นหมายปลาช่อนบ้างชะโดบ้างนะครับก็รวมๆกันไปนะครับก็ว่า คือถ้าเกิดตีชะโดได้ก็ตีนะครับถ้าตีปลาช่อนได้ก็ตีนะครับก็ใช้เป็นทั้งเหยื่อยาง SRX แล้วก็ เป็นกบยางค่ายพลลัวทั่วไปนะครับก็เลือกใช้เอาแล้วแต่ละหมายนะครับ ก็อาการปลาด้วยอะไรด้วยโอเคไปดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัวไป ขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาคุยก่อนโอ้โหใสสวยด้วยปอน โอ้โหปอน อ้าวลืมเอาสวิงมาว่ะปอน ยังไงปอน ยกเลยไหมปอน
ยกเลยเหรอ อืม
ไม่ได้สวิงมาวะ เรือเล็กไงใจใหญ่ไง รออะไรอ่ะยกอีกปอนรออะไรล่ะ ปอน ไปดิ ไป ผมยกอะ เย้ เหยื่อยาง SRX ทุกคน ชะโดครับโอ้ยเดี๋ยวคันหัก มาดูปลากัน นี่ทุกคน เหยื่อยาง SRX สีดำ โอ้โห สวยไหม ลายสวยนะ
สวย
ลายสวยมากเลยเหยื่อยาง SRX ตัวนี้ นพลจะชอบใช้เป็นแบบเด็ดขาออกนะทุกคน เอาขาออกเลยขาหน้าเนี่ยเด็ดขาหน้าออกใช้ได้ขาหลัง action ดีนะฮะก็มีสี่ขาไว้ก็ดีนะครับมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับสองขาหน้าก็ action จะถ้าใช้สี่ขาก็คือจะเตะรัวๆมากเตะรัวนะครับแล้วก็ถ้าใช้สองขาจะเตะเป็นจังหวะนะครับหนึ่ง packing มี3ตัวนะครับ ฝากด้วยเหยื่อยาง SRX นะครับกับคันที่ใช้ เป็นคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรรอกดีซีแอร์ s24 นี่นะถามว่ามันตีปลาชะโดได้จริงเหรอนี่ไงครับ ชะโด S24 ฝากด้วยเหยื่อยาง SRX สุดยอด
มีคนหนึ่ง
จบไม่เอาละ
จิบจิบจิบเนียนๆเลยใหญ่ด้วย บึ้มบึ้มบึ้ม
เรือออกข้างนอกก่อน
กำลังออกครับกำลังเอาไกลออกดันออก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เหยื่อยาง แน่นอนวะ บอกแล้วจีบให้เห็น เอาวิ่งวิ่งต่อไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีมาก ไปอีกไปอีก ไปอีก ไป ไม่ต้องไม่ต้องพี่เดี๋ยวยกเอา ยูฮู พอยังบอล
พร้อมละ
ปลาจิบมัน หอมยัง หอมยังปอน หอมยัง หอมยังปอน โอ้ยปลาจิบ จิบแบบนี้มันจะรอดเนื้อมือนะพลไปได้ยังไง นี่มันกบ ไม่ใช่อาคีแล้วกันแหละ <laughs> นี่มันกบยาง SRX งานชะโด นี่ ปลาที่กัด ไซส์2 โล 3 โล สุดยอดทุกคนกัดยังโหดปลาจิบโอเคฝากด้วยครับกบยาง SRX งัดโหดจากคันไซโกะมาสเตอร์เลยครับตีลื่นๆ เมื่อกี้ไปตรงเป้าเป๊ะ รอก DC S24 เอาเรื่องเอาด้วยเหยื่อยาง SRX งานชะโด1 packing 3ตัวมีตัวเบ็ดให้1ตัวแล้วก็มีกันฟันปลาให้หาสปิตลิงใส่เองนะเพราะขายถูกมากโอเค SRX ฝากด้วยครับ เฮ้ยไม่เล็กเท่าไหร่นะ
โลกว่า
ได้อยู่นะ เราก็ทำเหมือนตัวมันเล็กเลย เปิดเพลงฟังกำลังแบบฟินๆ โอ้โหก็มากินซะงั้น เหยื่อยาง SRX ครับตัวนี้เป็นปลาป่านะ เห็นมุมมันสวยๆทุกคนก็เลยตีไปนะครับโอเคฝากด้วยครับเหยื่อยาง SRX สุดยอด ตรงที่เขาลงทิ้งอ่ะแล้วก็มาฝั่งนี้
กัดรอบสองว่ะ
รอบแรกคายด้วยนะ
รอบแรกคาย ไม่เยอะด้วยนะ
รอบแรกมีคายมีรอบสองซ้ำเฉย
พี่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เดิน
มันกัดไม่โดนไงแล้วทีนี้มันม้วนแล้วผมกระตุกไง
อืม
พอผมกระตุกปุ๊บ มันดูดซ้ำอ่ะ
ทะลุกะโหลก
ทะลุป่ะ
เกือบทะลุ
มันเกือบทะลุนะ
เข้าตาทะลุตา
โอ้โห
โดนตา
ก็คนมันหล่อน้อง <laughs> อ่ะ เหยื่อยาง SRX อีกแล้วทุกคนก็ดีจริงๆเหยื่อยาง SRX เนี่ย
จิบน้อยแต่กัดนะ
จิบน้อยแต่กัดนะ คือมันจิบแบบเราตีเหมือนกับเราตีหาปลาป่าแต่เราไม่ได้ตีเราก็ ไหลหาปลาจิบไปเรื่อยพอขึ้นเราก็ถ่ายแล้วก็ตี ถ่ายรอไว้แล้วนะแต่กล้องผมโหด หมวกก็ไม่ใส่นี่บอกว่าจะถอดเสื้อถ่ายคลิปแล้วแบบมันเย็น ตากล้องผมจะถอดเสื้อถ่ายคลิปแล้วใช่ไหมปอน
ไม่ใช่ อย่าไปเชื่อทุกคน
โอเคฝากด้วยเหยื่อยาง SRX ครับทุกคนนะครับโหไซส์ประมาณ 2-3 โลนะครับ
อืม
โอเคฝากด้วยจะถ่ายรูปแล้วก็คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์นะครับตัวนี้บอกว่าใช้ดีมากนะตีปลาจิบยังได้นะครับลอกเป็นตีปลาจิบตีปลาป่าได้ทุกชนิดถ้าเป็นชะโดนะครับช่อนไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าวัดลอยวัดกระเด็นนะตัวนี้ใช้มาแล้วให้เห็นนะคนใช้มาตลอด รอกที่ใช้ก็เป็น DC Air S24 มีหลายรุ่นนะครับ DC Air S24 จะตีเบา X5 ก็จะตีใส่สายได้เยอะก็จะตีได้ครอบคลุมได้ไกลขึ้นแล้วก็ R9 นะครับก็จะเป็นงาน ปลาช่อนก็ได้นะครับโอเคฝากด้วย SRX สุดยอด
เรียบร้อย ใสโอเคเลยเอ้ยกด
<laughs> ตายแล้วมั้ง
เล่นแบบนี้ก็ตายเลยครับ
อืม
ไอปอนกล้องถ่ายโอเคไหม
ได้แต่ไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไง แบบนี้มันก็ถ่ายได้นะโอเค
ตอนไม่สูงใช่ไหม
อืม
พอยัง เอากล้องกูลืมกล้อง
ลืมกล้อง
<laughs>
ลืมปืน
มาตกปลาถ่ายคลิปบอกลืมกล้อง โอเค มา
อื้อหือ
มันก็ถ่ายได้แหละแต่ว่ามันซูมจะมีปัญหานิดนึง อ่ะนั่งลง ได้ไหม
ได้
กูแม่งร้อน <laughs> โอเค เหยื่อยาง SRX ทุกคนใช้ เอาเรื่องตัวนี้
รอบบ่ายแต้มที่สอง
รอบบ่ายครับรอบบ่ายตากล้องลืมกล้องด้วย <laughs> ปัญหามัน <laughs> เลยใช้กล้องสำรองนะทุกคนภาพไม่สวยอย่าว่ากันนะ กล้องสำรองไปก่อนโอเคฝากด้วยครับเหยื่อยาง SRX กับคันไซโกมาสเตอร์ล็อกดีแซ s24 เอาเลยครับ